รวยขึ้นทุกวันแค่มี แปด ทักษะนี้ติดตัว สำหรับท่านที่อยากรวยอยากจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยากจะมีความสำเร็จให้กับตัวเอง ต่อไปนี้ครับคือ แปด ทักษะ ถ้าท่านมีติดตัวรับรองได้เลยครับว่าโอกาสที่ท่านจะรวยขึ้น มีฐานะที่ดีขึ้น มีธุรกิจที่เติบโตมากยิ่งขึ้น หรือความเจริญหน้าที่ในการงานก็มีมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ แปด ทักษะมีอะไรบ้างครับ เรามาดูกันที่ทักษะที่หนึ่งเลยแล้วกันครับ นั่นก็คือทักษะทางด้านการสื่อสารครับ ก็ต้องบอกว่าทักษะนี้เป็นทักษะที่สำคัญที่ทุกคนควรมีนะครับ เพราะการสื่อสารไม่ใช่แค่เพียงการพูด หรือการสนทนาเท่านั้นนะครับ แต่รวมไปถึงการสื่อสารในที่ประชุม คุยทางโทรศัพท์ การส่งอีเมลตอบโต้ทางการค้าทางด้านธุรกิจครับ บางคนสื่อสารไม่ดีพอนะฮะ ก็กลายเป็นเรื่องของการนำเสนอแบบผิดๆ ทำให้ลูกค้า ลูกน้อง หรือคนอื่นๆไม่เข้าใจครับ ดังนั้นครับต้องมีการสื่อสารที่ดี ตรงประเด็นชัดเจนและเข้าใจง่าย เอาเป็นว่าถ้าท่านพูดไม่รู้เรื่องนะฮะ อย่างนี้โอกาสที่จะก้าวหน้า โอกาสที่จะร่ำรวยไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองต้องพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารนะครับ พูดให้น่าฟัง พูดให้น่าสนใจ สื่อสารให้เข้าใจ พูดคุยให้เข้าใจนะครับ ทักษะที่สองครับ ที่ท่านต้องมีถ้าอยากเจริญก้าวหน้าและมีความร่ำรวย นั่นก็คือว่าทักษะทางด้านการขายนะครับ เป็นทักษะครับที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับเราครับ เพราะการขายที่ดีก็ต้องรู้ว่าครับควรขายอะไรให้กับใคร นำเสนออย่างไรให้ลูกค้าซื้อ ไม่ใช่เป็นการยัดเยียดให้กับลูกค้านะครับ เห็นได้ว่าบรรดาเศรษฐีทุกคนครับล้วนมีทักษะด้านการขายติดตัวทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีเศรษฐีคนไหนครับที่ขายไม่เป็นนะครับ ทุกคนย่อมผ่านช่องทางการขาย แนวทางการขาย วิธีการนำเสนอ แนวทางในการ convince แนวทางในการ approach ต่างๆนะครับ ไม่เพียงแต่การขายของเท่านั้นครับ แต่พวกเขายังมีเทคนิคเฉพาะตัวนะครับ จนลูกค้าแทบไม่รู้สึกเลยครับว่าเขากำลังโดนขายอยู่เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอยากรวยขึ้นครับ อย่าอายที่จะขายนะครับ อย่าอายที่จะนำเสนอนะครับ เพราะถ้าท่านขายได้นั่นเท่ากับว่ารายได้มันก็จะมีเข้ามานะครับ ทักษะที่สามครับ นั่นก็คือทักษะทางด้านการตลาดนะครับ การตลาดครับมีความสำคัญต่อการนำเสนอสินค้าและก็สร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์สินค้าบริการเป็นอย่างดีครับ เพราะจะช่วยให้ธุรกิจของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักของลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นได้ว่าบรรดาเศรษฐีครับล้วนแต่ทำการตลาดนะเพื่อส่งเสริมการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบแคมเปญลดแลกแจกแถมนะครับ จนได้รับผลตอบรับอย่างล้นหลามนะครับ หรือแม้กระทั่งครับการออกสื่อนะครับ ช่องทางในการออกสื่อ การทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เหล่านี้ครับเป็นแนวทางในการที่จะต้องทำการตลาดนะครับ และการตลาดยุคใหม่ก็แปรเปลี่ยนไปเยอะนะครับ จากการตลาดแบบ สี่ พี นะครับ Product Price Place นะครับ ก็ก้าวเข้าสู่การตลาดแบบ สี่ ซี นะครับ และปัจจุบันก็กำลังจะเข้าสู่โหมดของการตลาดที่เป็นตัว สี่ อี รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวมีโอกาสทาง Invest Tomorrow จะค่อยๆนำมาเสนอกับทุกท่านนะครับ ทักษะต่อมาครับ ทักษะที่สี่ครับ ก็คือทักษะในเรื่องของการปรับตัวนะครับ ปัจจัยภายนอกต่างๆครับ เราไม่สามารถควบคุมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ สภาพอากาศนะครับ หรือแม้กระทั่งการระบาดของโรคนะครับ หรือแม้กระทั่งการกระทบกระทั่งกันของยักษ์ใหญ่นะครับ เรื่องสงครามทางด้านเศรษฐกิจ หรือสงครามที่เกิดการยิงกันจริงๆนะครับ ทั้งหมดนี้ครับส่งผลต่อธุรกิจของเราครับ บางครั้งอาจแทบไม่ทันตั้งตัวนะครับ อ่า เช่นเรื่องของตัวน้ำท่วมนะ คนที่รวยก็จะต้องรู้จักการปรับตัว แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะ ตั้งสตินะครับ ไตร่ตรองหาทางแก้นะครับ เพื่อหาทางออกที่เหมาะสมที่กำลังเผชิญอยู่ข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่รู้จักการปรับตัวนะครับ ปัจจุบันเราก็จะมักจะได้ยินคำที่พูดกันว่าเทคโนโลยี disruption นะครับ หรือการปฏิวัติธุรกิจนะครับ โดยมีหลายๆปัจจัยเข้ามากระทบนะ ทั้งเรื่องของตัวดิจิตอลนะ ทั้งเรื่องของสงครามนะครับ ถ้าเราไม่ปรับตัวนะครับ เราก็โดน สิ่งเหล่านั้นครับ ทำลายล้างธุรกิจเราไปอย่างแน่นอนนะครับ ทักษะที่ห้าครับ นั่นก็คือทักษะทางด้านการเงินครับ คนที่เป็นเศรษฐีครับ จำเป็นต้องมีทักษะในเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านการเงินเป็นอย่างดีนะครับ รู้เข้าใจรายรับรายจ่ายบริหารเงินแต่ละเดือนการนำไปต่อยอดธุรกิจเรื่องของการลงทุนครับ หากใครยังไม่รู้เรื่องของการเงินนะ จริงๆการเงินมันไม่ใช่แค่รับแค่ฝากนะครับ เราไปต้องดูดูด้วยว่าในส่วนของที่อัตราส่วนทางด้านการเงินต่างๆมันเป็นยังไงนะครับ ทั้งหมดนี้ครับเราต้องใช้เงินอย่างฉลาด รู้จักเก็บ รู้จักออม รู้จักนำไปใช้ต่อยอดธุร ต่อยอดธุรกิจครับ และที่สำคัญครับ ก่อนที่จะรวยครับ ต้องรู้จักการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นอันดับแรกครับ เงินเข้าเงินออกเราเป็นอย่างไร อันนี้ต้องรู้นะครับ ทักษะที่หกครับ ก็คือทักษะทางด้านนวัตกรรมนะครับ คนที่เป็นเศรษฐีครับ ต้องมีไอเดียที่เป็นเลิศนะครับ หรือมีความคิดใหม่ๆตลอดเวลา ทำก่อนคนอื่นเสมอครับ หาช่องทางใหม่ๆที่จะขายของได้ หรือสร้างสินค้าใหม่ๆ เพื่อนำตลาดนะครับ ที่สำคัญครับ ต้องเป็นนวัตกรรมที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้นะครับ คุณก็ต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับ คุณเป็นคนที่ พยายามหาอะไรใหม่ๆ ใส่ตัวอยู่เสมอนะครับ ใส่ในธุรกิจอยู่เสมอครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ คนอื่นก็ก็คิดก็ก็พัฒนาท้ายที่สุดเราก็อาจจะ ตกหล่นทางด้านนวัตกรรมคนอื่นก็แซงเราไปนะครับทักษะที่เจ็ดนะครับก็คือทักษะความเป็นผู้นำนะครับ เศรษฐีครับมักมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการควบคุมสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบริษัทและก็นอกบริษัทครับ รวมถึงสามารถดูแลบริหารจัดการลูกน้องได้เป็นอย่างดีนะฮะที่สำคัญครับหากเกิดอะไรขึ้นคนที่เป็นผู้นำครับ ต้องกล้ารับผิดชอบต่อสังคมและลูกค้านะครับ ผู้นำครับคือผู้นำที่ ดีก็คือผู้ฟังเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับรู้จักการให้กำลังใจลูกน้องรู้จักการให้กำลังใจทีมงานรู้จักในการที่จะสร้างสายสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานรวมถึงลูกค้าด้วยครับและเป็นที่มาของทักษะที่แปดนั่นเองนะครับก็คือทักษะทางด้านเครือข่ายนะครับการทำธุรกิจรวมถึงการค้าขายต่างๆครับจำเป็นต้องมี network หรือจำเป็นต้องมีเครือข่ายของคนที่ทำธุรกิจนะครับ คนที่อยากรวยครับต้องรู้จักการสร้างเครือข่ายหรือ network ของตัวเองหรือการสร้างพันธมิตรทางด้านธุรกิจครับเพราะเราไม่สามารถที่จะทำธุรกิจโดยลำพังได้นะครับต้องอาศัย network ต้องอาศัยเครือข่ายต้องอาศัยพันธมิตรนะครับโดยเฉพาะเครือข่ายทางด้านสถาบันการเงินนักลงทุนช่องทางหรือตัวแทนการขายนะครับพูดง่ายๆก็คือต้องมีเพื่อนที่ดีมีมิตรที่ดีนะครับทั้งหมดนี้ครับคือแปดทักษะนะครับ ที่จะช่วยเรา รวยขึ้นทุกวันนะครับถ้าเราอยากรวยครับพัฒนาแปดทักษะนี้ครับรับรองได้เลยครับว่าเราจะรวยขึ้นรวยขึ้นทุกวันอย่างแน่นอนนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับเราจะได้เรียนรู้แนวทางในเรื่องของการลงทุนนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจเพื่อโอกาสทางการเงินที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันและเราก็จะรวยไปด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ